ไปทางนี้ดีกว่า ลุยทุกสถานการณ์ แฉะกว่านี้เละกว่านี้ก็มี น่าขยะแขยงกว่านี้ก็มี เขาก็จะออกมามุงตามหน้าบ้านตัวเอง บ๊ายบาย
ต้องไวนะ เดินถ่าย นั่นแหละ
บ๊ายบาย บนบ้าน เมื่อเห็นชาวต่างถิ่นซึ่งเราเป็น ภิกษุ เขาก็จะไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ ซึ่งเป็นภิกษุคณะ ใหญ่อย่างนี้เดินผ่าน หมู่บ้านของเขา จะเป็นอย่างนี้ทุกหมู่บ้าน บรรยากาศ ก็จะเหมือนท่องเที่ยวแต่ ไม่ใช่หน้าที่หลักของเราคือจาริกตามรอยพระบาทพระศาสดาพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะท่องเที่ยวเชิงการเป็นอยู่ของชาวบ้านเขา ชาวบ้านก็มี
ก็กินไปที่ละหัวเราะเห็นหนัง โอ้ โอ้ สูงเลยนะแดดเด้อ